ตัวจิ๋วหูใหญ่น่าทึ่งเก่งกล้าหมาป่า เฟนเนก หรือเจ้าจิ้งจอกจิ๋วทะเลทรายจอมอำพราง เป็นสัตว์มีขนตามตัวออกสีเหลืองน้ำตาลหนาฟูใต้ท้องสีขาวหางยาวฟู เป็นพวง เพื่อใช้ในการพรางตัวเมื่ออยู่ในทะเลทราย และยังช่วยป้องกันอุณหภูมิร่างกายจากอากาศเย็นขนของน้องสามารถสะท้อนความร้อนได้และเก็บความอุ่นไว้เพื่อต่อสู้กับสภาพอากาศในตอนกลางคืน ได้ส่วนขนที่อุ้งเท้ามีความหนาพิเศษ เพื่อให้พวกเขาสามารถเดินบนทรายที่ร้อนระอุได้แทบทั้งวัน ซึ่งโดยธรรมชาติของน้องเมื่ออยู่ในทะเลทรายน้อง ต้องเดินเท้าออกหาอาหารประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อวันอยู่แล้ว นางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครขอเชิญนักท่องเที่ยวเดินชมสัตว์ชมความน่ารักการดำรงชีวิตสัตว์ที่น่าศึกษาอย่างสุขสันต์มากมาย เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี